เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ谁都说你可爱又任性เห็นใครๆก็บอกว่าคนหล่อๆเจ้าชู้จะตาย谁都说帅到不行花心到不行หนูได้ฟังบ่อยๆแล้วกลัวซะแล้วเราก็เลยปิดตัว经常听到这些话，我开始害怕，于是不敢打开心扉。หนูนั้นยังไม่พร้อม จะเอาอะไรมาปวดหัว ตัวให้ไม่准备好拿什么来操心礼拜天ค่ะสวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้มากับเพลงชื่อ คุณและคุณเท่านั้นค่ะ ภาษาจีนเรียกว่า จื๋อหนี่เหอหนี่เกอ แปลว่า เพลงคุณและคุณเท่านั้น สะกดพินอิน เพลงคุณและคุณเท่านั้นจื๋อหนี่เหอหนี่เกอสะกดพินอินว่า Z H I เสียงสามจื่อ N I เสียงสามหนี่ เหอ H E เสียงสองเหอ N I เสียงสามหนี่ เกอ G E เสียงหนึ่งเกอ จื๋อหนี่เหอหนี่เกอเพลงคุณและคุณเท่านั้น ในเนื้อร้องร้องว่า เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ谁都说你可爱又任性 H H E I เสียงสอง谁都 A D O U เสียงหนึ่งโตชัว H H U O เสียงหนึ่งชัว谁都说เห็นใครๆก็บอก คนน่ารักชอบเอาแต่ใจ你可爱又任性 N I เสียงสาม你可爱 K E เสียงสาม A I เสียงสี่可爱又 Y O U เสียงสี่又任性 R E N เสียงสี่ X I N G เสียงสี่你可爱又任性นี่เธอน่ารักชอบและเธอน่ารักและชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนหล่อเจ้าชู้จะตาย谁都说帅到不行花心到不行 H H E I เสียงสอง谁 D O U เสียงหนึ่งโตชัว H H U O เสียงหนึ่งชัว谁都说帅 H H U A I เสียงสี่帅到不行 D A O เสียงสี่ B U เสียงสี่ X I N G เสียงสอง到不行花心 H U A เสียงหนึ่ง X I N เสียงหนึ่ง花心เจ้าชู้ 到不行 D A O เสียงสี่ 到不行 B U เสียงสี่ X I N G เสียงสอง到不行เห็นหนูได้ฟังบ่อยๆ หนูได้ฟังบ่อยๆ เริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว经常听到这些话，我开始害怕，于是不敢打开心扉。
J I N G เสียงหนึ่ง C H A N G เสียงสอง 经常听到 T I N G เสียงหนึ่ง D A O เสียงสี่ 听到这些话 Z H E เสียงสี่这些 X I E เสียงหนึ่ง 些话 H U A เสียงสี่话我开始 W O เสียงสาม我开始 K A I เสียงหนึ่ง H H I เสียงสาม开始害怕 H A I เสียงสี่ P A เสียงสี่害怕于是 Y U เสียงสอง H H I เสียงสี่于是不敢 B U เสียงสี่ G A N เสียงสาม不敢打开 D A เสียงสาม K A I เสียงหนึ่ง打开心扉 X I N เสียงหนึ่ง F E I เสียงหนึ่ง หนูนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว我还没准备好拿什么来操心 W O เสียงสาม我还 H A I เสียงสอง还没 M E I เสียงสอง没准备 Z H U N เสียงสาม B E I เสียงสี่准备好 H A O เสียงสี่เอ้ H A O เสียงสาม好拿什么 N A เสียงสองหนา什么 H H E N เสียงสอง M E ไม่มีเสียง什么ไหล L A I เสียงสองไหล操心 C A O เสียงหนึ่ง S I N เสียงหนึ่ง我还没准备好拿什么来操心หนูยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว โอเคค่ะ วันนี้ก็จบสำหรับเพลงหนูคุณและคุณเท่านั้นแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย。